ก็ตอนนี้วิ่งมาเลยแยกบางพลัดมาแล้วครับ เก็บไว้กินลุง
ครับ
กลับบ้านดีๆ
อะไรนะ
กลับบ้านดีๆ
อะไรบ้านไหนมี ผมนอนที่ร้านเขียว
โอเคโอเคดูแลตัวเองลุง สวัสดีครับผมก็เนื่องจากช่วงเย็นนะครับของทุกวัน เป็นประจำอยู่แล้วครับที่ผมจะออกกำลังกาย ก็กิจกรรมที่ผมทำในตอนเย็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิ่งนะครับส่วนใหญ่เลย ก็วันนี้ครับผมมีนัดรับทองที่บิ๊กซีวงสว่างครับร้านทองออร่า เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วครับผมเอาทองไปซ่อม ที่สาขาบิ๊กซีวงสว่าง ก็วันนี้เขาโทรมานัดรับแล้ว ก็ตรงกับเวลาออกกำลังกายพอดีเลย ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะไปรับทอง พร้อมกับการออกกำลังกายของผม ว่าไปกลับจากบ้านผมเนี่ยจรัญสนิทวงศ์ซอยสี่สิบหก ไปกับบิ๊กซีวงสว่างเนี่ยจะสักกิโลเชียว เริ่มนับกิโลครับก่อนออกจากบ้าน ตอนนี้ผมออก มาหน้าปากซอยบ้านแล้วครับ ก็พร้อมแล้วครับ ในการวิ่งวันนี้ ไป ก็ตอนนี้วิ่งมาเลยแยกบางพลัดมาแล้วครับ นี่ครับข้างหลังก็เป็นแยกบางพลัดครับผม ไปต่อเลยครับ วิ่งมาถึงสินเชื่อ อ่า ที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับผมบริษัทเมืองไทยแคปิตอลครับผม อ่าซึ่งเป็น สำนักงานใหญ่ของที่ทำงานผมเองครับผม เอาสักขวดแล้วกันนะเซเว่น บรรยากาศโคตรดี นี่ครับสนามวิ่งของผมในวันนี้ ก็ตอนนี้ผมวิ่งมาถึงสะพานพระรามเจ็ดแล้วครับ จากบ้านก็ห้าโลกว่าๆครับเกือบหกโล นี่ครับผม บรรยากาศ สะพานพระรามเจ็ด อ่าตอนนี้ถึงแล้วครับบิ๊กซีวงสว่างก็จากบ้านมาก็แปดโลกว่าครับ แปดโลเกือบแปดแปดโลเกือบแปดโลครึ่งครับผม ตอนนี้ผมถึงบิ๊กซีแล้วครับ ตอนนี้ผมรับทองเรียบร้อยแล้วครับก็จะวิ่งกลับแล้วครับผม ลุงไปไหนอ่ะ กินข้าวไหม
ฮะ
กินข้าวเปล่าเดี๋ยวผมเลี้ยงเลี้ยงข้าวไปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไป
ไป นะ
บ้านอยู่ไกลไหมเนี่ย
ไหนบ้านไม่มีไม่พี่ไม่ให้เข้า
เดินไปเรื่อยๆ
เดินแถวเนี้ยยืดเส้นยืดสาย
ไป เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าเนี่ย พี่ครับเก็บร้านยังครับ เอาเอาก๋วยเตี๋ยวพิเศษชามหนึ่ง เดี๋ยวให้ลุงแกนั่งกิน ลุงอ่ะ เก็บไว้กินลุง
ครับ
กลับบ้านดีๆกลับบ้านดีๆ
ไหนอะ อะไรบ้านไหนมี ผมนอนที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
โอเคโอเคดูแลตัวเองลุง
ครับ
ที่จริงแล้วความสุขเล็กๆของการวิ่ง มันถูกแต่งเติมด้วยบรรยากาศรอบๆตัวเรา ทุกครั้งที่ได้ออกมาวิ่ง มันเหมือนเป็นการออก มาเปิดโลกทัศน์ของตัวเอง ได้เจอสิ่งใหม่ๆผู้คน ที่เดินผ่านไปผ่านมา ทำให้เรารู้สึกว่าการวิ่งของเรานั้นในแต่ละวัน และในทุกๆครั้งที่เราวิ่ง มันมีความสุขแบบบอกไม่ถูก สิบเก้าโลกว่า ถึงบ้านแล้วครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมขอบคุณมากๆครับ